สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดีนะคะ วันนี้ Kru Jai พอดีขับรถผ่าน น้ำพุร้อนธรรมชาติค่ะ hot spring เนี่ยนะคะ อันนี้ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมี Kru Jai คนเดียว <laughs> บริเวณนี้มี Kru Jai คนเดียวนะคะ อันนี้คือบ่อนี้จะใหญ่นะคะ บ่อนี้น่ากลัว นี่นะคะ บ่อน้ำพุร้อนนี่นะคะ ดูนะคะ รอบๆบริเวณ ดูบรรยากาศรอบๆบริเวณนะคะ มีรถสีขาว รถ Kru Jai คนเดียว มีรถ Kru Jai คนเดียว นี่นะคะ ก็คือบริเวณรอบๆนะคะ เพื่อนๆ เงียบเหงาจริงๆนะคะ ไม่มีรถเลย สงสารนะคะ สงสารตัวเองด้วย สงสารพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มี Kru Jai กับแม่ค้าหนึ่งคน <laughs> นะคะเพื่อนๆ น่าสงสารมากนะคะ อันนี้คือน้ำพุค่ะเพื่อนๆจ๋า น้ำพุร้อนนะคะ กระเพื่อมกระเพื่อมแบบนี้เลยนะคะเนี่ยน้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นบ่อธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ สามารถต้มไข่สุกเลยนะคะเนี่ย นะคะ น้ำพุร้อนนี่ดีนะคะ อยู่เชียงรายก็มี เชียงรายก็มี ถ้าปกติเขาก็จะเปิดให้ประชาชนไปใช้บริการก็คือ ไปแช่ตัวแช่เท้าอะไรเนี่ยแก้ปวดนะคะ นี่นะคะ บริเวณเนี่ย บริเวณบ่อน้ำพุร้อนนะคะ ก็จะมีเสียงแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นร้านค้าที่เงียบเหงามาก ไม่มีรถสักคันนะคะเพื่อนๆจ๋า ปกติก็จะมีรถนั่นแหละนะคะ แต่นี่ไม่มีเลยนะคะ อันนั้นเป็นโรงแรมนะคะนะที่สวยๆนะ อันนี้จะเป็นบ่อเล็กนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยว Kru Jai พาเดินไปดูบ่อเล็กนี่ เพราะบ่อโน้นน่ากลัว บ่อใหญ่นั้นน่ากลัวนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีนะคะเพื่อนๆฝั่งโน้น อันนี้ก็คือเชียงรายนะคะเชียงราย เอ๊ะเชียงรายหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยค่ะจานนี่เชียงรายไหม ทางไปเชียงใหม่นะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณจะลื่น ดีนะไม่ล้ม อันนี้ตรงนี้เขาไม่เปิด นะคะ ตรงนี้ไม่เปิด แต่ก็จะมีกลิ่นนะคะมีกลิ่นมีอายขึ้นมานะคะ มีควันขึ้นมาเนี่ยนะคะ ความร้อนขึ้นมาเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะมีกลิ่นกำมะถันขึ้นมา ในบ่อนี้นะคะ <coughs> มันจะเป็นควันขึ้นมา น้ำพุร้อน ตรงนั้นเขาบอกเป็นร้านกาแฟแช่เท้า แต่ปิดนะคะปิด แช่น้ำแร่ชั่วคราว นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นไอขึ้นมา น้ำก็จะอุ่นๆคงจะอุ่นๆแล้วนะคะเนี่ย เขาจะมีบ่อที่แช่ฟรีอะค่ะแต่ Kru Jai ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนถ้าจะอยู่ด้านบนนั่นหรือเปล่า เดี๋ยว Kru Jai พาเดินไปดูข้างบนนั่นนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ไม่มีคนเลย มี Kru Jai คนเดียวอะ นี่รถ Kru Jai ไม่มีคนสักคนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนนั่นเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆ Kru Jai พาไปเดินดู เงียบเหงาน่าสงสารแม่ค้ามั่งเลยอะ นี่เป็นสวนเขาก็จัด นะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างเงียบเหงานะคะ น้ำพุร้อน น้ำแร่ แช่เท้า นะคะ อันนี้ก็ใส ใสสะอาด ฝนตก ครูใจกางร่มด้วย ครูใจจะจับดูร้อนไหม ค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย <laughs> นี่มือครูใจนะคะ จุ่มได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ ครูใจเคยไปแช่ที่เชียงใหม่นี่แหละ ที่ลำปางหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว <coughs> ตรงนี้เขาให้แช่เท้าค่ะ ให้ Kru Jai เอามือจุ่มดูก็ <coughs> อุ่นๆค่ะ อุ่นๆ อุ่นๆ แช่ได้นั่นแหละ <coughs> อันนี้ <coughs> ที่เขาให้นั่งแช่เท้าค่ะ เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าแช่เท้า <coughs> นะคะ <coughs> ฝนตกค่ะเพื่อนๆ นะคะ สวยอยู่ค่ะ อันนี้คือถ้าเวลาปกติก็จะนักท่องเที่ยวก็จะเต็มเนี่ยเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่มีเลย ไม่มีสักคนเลยนะคะ นี่เขาบอกให้แช่เท้าได้ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวครูจะจุ่มดู เนี่ยค่ะจะอุ่นๆ โอ้ตอนนี้อุ่นดีมากเลย นี่ตรงนี้อุ่นค่ะอุ่น ตรงนี้อุ่นพอดีเลย เนี่ยเขาเขียนไว้แช่เท้า Kru Jai แช่ได้ไหมอะ เพราะว่า Kru Jai ชอบนะคะ มันจะแก้ปวด Kru Jai เคยไปแช่ ที่เชียงรายก็มีนะคะเพื่อนๆ ที่เชียงรายที่ในเมืองอะค่ะ ในเมืองอะแต่ตอนนี้เขาปิดนะคะเขาปิดเขาไม่ให้คนเข้าไปเลยแหละ ที่เชียงรายนะคะ เนี่ยแค่เราเอามือจุ่มเรายังโล่งเลยนะคะเพื่อนๆ Kru Jai ชอบอยู่ ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ Kru Jai พามาเที่ยว น้ำพุร้อน นะคะบริเวณรอบๆก็สวยอยู่นะคะถ้าเวลาปกติก็จะมีคนเยอะมากมีแต่คน แทบไม่เห็นธรรมชาติ ตอนนี้ก็กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่มีคนเลยสักคนสงสารแม่ค้ามากเลยอะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า <coughs> Kru Jai ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังแรงใจ Kru Jai ในคลิป น้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะสวยงามนะคะเพื่อนๆควันของน้ำพุร้อนนะคะอายไม่ใช่ควัน อาย อันนี้ก็คือรอบๆแล้วก็ Kru Jai <laughs> รอบๆนะคะรอบๆ Kru Jai พาไปดูตรงนู้น มาค่ะเพื่อนๆจ้ะ น้ำพุร้อน ฝนก็ตก ค่ะเพื่อนๆจ้ะ Kru Jai จะพามาดูตรงนี้ ค่ะเพื่อนๆจ๋าดู น้ำพุร้อนนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆมาคนเดียว นักเลงพอมาคนเดียว นะคะเขาจะปะทุขึ้นแบบนี้ นี่นะคะ มีคนเดียวจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่มีคนเลย <laughs> มี Kru Jai คนเดียว มี Kru Jai คนเดียวค่ะเพื่อนๆจ๋า มี Kru Jai คนเดียวจริงๆ ข้ามาคนเดียว <laughs> ข้ามาคนเดียว มองน้ำพุร้อน ค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เขาจะปะทุขึ้นอย่างนี้นะคะ